ไปต่อกันที่จังหวัดพัทลุงนะคะ กลุ่มสตรีในจังหวัดพัทลุงและประชาชนทั่วไปร่วมบริจาคโลหิตถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระองค์ภาเนื่องในวันสตรีสากลค่ะ ที่สำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดพัทลุง นายฉัตรชัย อุตสาหะ รองผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุง เป็นประธานเปิดกรวยถวายราชสักการะหน้าพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชิรราชธิดา เนื่องในวันสตรีสากลจังหวัดพัทลุง พร้อมนำพัฒนาการจังหวัดพัทลุง เหล่ากาชาดจังหวัดพัทลุง ข้าราชการ หน่วยงานรัฐวิสาหกิจและประชาชนทั่วไป ร่วมโครงการบริจาคโลหิตถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา โดยมีธนาคารเลือดโรงพยาบาลพัทลุงมาอำนวยความสะดวก บางคนเพิ่งมาบริจาคเป็นครั้งแรก ขณะที่บางคนบริจาคเป็นประจำอยู่แล้ว นอกจากนี้ยังเปิดรับบริจาคดวงตาและอวัยวะ เพื่อต่อชีวิตเพื่อมนุษย์ และเป็นการทำบุญครั้งยิ่งใหญ่อีกด้วย
ทั้งนี้วันที่ 8 มีนาคมของทุกปี องค์การสหประชาชาติกำหนดให้เป็นวันสตรีสากล ซึ่งทั่วโลกให้ความสำคัญกับสตรี โดยเพื่อให้เกิดความเสมอภาคยุติธรรม สำหรับประเทศไทยในฐานะประเทศสมาชิกขององค์การสหประชาชาติ ได้แสดงเจตนารมณ์ที่จะปฏิบัติตามพันธสัญญาต่อเวทีโลกที่มุ่งเน้นให้ความสำคัญกับบทบาทสตรี โดยได้ดำเนินการทั้งในเรื่องกฎหมาย นโยบาย มาตรการความรุนแรง และยกระดับคุณภาพชีวิต รวมถึงการดูแลด้านสวัสดิการ สุขภาพ และความปลอดภัยในการทำงาน ที่จะต้องได้รับการปฏิบัติอย่างให้เกียรติและเท่าเทียม ในฐานะที่ผู้หญิงเป็นสมาชิกหนึ่งของสังคม